ท a งสัลตันขจามีทางังวะรังางังรังจามุติยมุติยมสัจามติยมธมัวะโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนมตัสสะพควโตอะระหะโัมาสันะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยะมะังวะทามิตังวะเทีตังมะเตก พุทธังสารนังฆจฉามิทัมมังสารนังัะฉามิสังฆังสารนังฆะฉามิทุติยปีพุทธังสารนังฆจฉามิทุติยปีทัมมังสารนังฆะฉามิธุติยปีสังฆังสรนังจามิ สาติยทังสารนังัจามิตาติยมปีพุทธังสารนังัจามิตาติยมปีธรรมังสรนังัจามิตาิยังสจามิาติสังฆสรนังัจามิติสังัารนังามติรนังมานาิทิตาะพนเตการบรรพชาะสมเรของเธอโดยการเอารับอู่ กระานะองศามนพธรรมประสงค์เป็นสานเป็นพึงก็สำเร็จนี้ทีนี้จะเป็นสมเดโดยถูกต้องและสมบูร์ต้าาสิาิารจึงจะเป็นสมณสมเดโดยถูกต้องขอใเธอตั้งใจว่าตามนะปานาติปตาเวรมณีจารยานาเวร์ยินาทานาเวรมณีอปตามัจิยาเวรมณีา ชรปมาทัานาเวรมณีศุราเมรยันติมานิทัสสิกคาปตาวิการลโพชนาเวรมณีนัจคีตวาทิตวิสุกัทสนาเวรมณีนัจคีนัจคีนัจคีตวาทิตวิสุกัทสนาเวรมณี มาลาคันธวิเลปนะธารณะมันดะนะวิโพสนาฐานาเวรามณีคันธวิเลปนะธารณะมันดะนะวิโพสนาฐานาเวรมณีปุจจาสยนะมหาสยนะเวรมณีปุจจาสยานะมหาสยนะเวรมณี ชาตโร巴拉ชตาปฏิฆะนาเวรมณีปราชตาปฏิฆะนาเวรมณีอิมานิทัสสิกขาปทานิสมาธิยามิะสมาธิยามิอิมานิสกขาปทมาธิยามิอิมานิทัสสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานทัสสิกามาธิยามิ เดี๋ยวต่ไปเนี่ยอาป้าจะเป็นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นยังนะจบยากยากครับครับจบยากเท่าไหร่นะอาป้าเป็นยากเลยครับ